ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับรายการนะครับ รู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันในภาพของตัว SET Index นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับตัว SET Index ก็มีการ rebound ขึ้นมาได้ดีนะแต่สุดท้ายแล้วก็โดนแรงกดจากเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน หรือว่ากรอบบน downtrend นะครับก็มีมีการย่อตัวลงมานะครับ ล่าสุดก็ปิดบริเวณ หนึ่งศูนย์แปดห้า นะครับ หรือว่าปิดบวกไปเพียงแค่ สามจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ หรือว่าปิดบวกไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ ในช่วงเช้านะครับมีแรงเทขายนะครับมาจากกลุ่มขออภัยนะครับ ในช่วงเช้านะครับมีแรงซื้อนะครับมาจากกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ กลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มพลังงานนะครับ โดยที่ลงมาทำ low บริเวณ หนึ่งศูนย์แปดสี่ นะครับขึ้นไปทำ high บริเวณ หนึ่งศูนย์เก้าสี่ นะครับสัญญาณ Technical Rebound ในช่วงเช้านะครับก็มาจากนะครับในราย สามสิบ นาทีเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับลงมา test บริเวณแนวรับสำคัญ หรือว่าแนว Fibonacci Retracement บริเวณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับก่อนที่จะมีการ rebound ขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ไป test บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ถึง หนึ่งหนึ่งเก้าหก ก่อนลดช่วงบวกลงมานะครับปิดบวกเล็กน้อยนะครับขณะที่ในภาพรายวันนะครับก็ยังคงเป็นการแกว่งพักตัวในกรอบของตัว Downtrend Channel นะครับแต่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็เริ่มเห็นนะครับสัญญาณเชิงเทคนิคอย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มเร่งตัวนะครับสู่ระดับสัก สี่สิบถึงห้าสิบ แล้วนะครับก็อาจจะเห็นรอบของการ rebound ต่อได้เหมือนกันนะครับในช่วงบ่ายนะครับเรามองว่าตัว SET Index เนี่ยเป็นภาพภาพของการแกว่งพักตัวออกข้างไว้ก่อนนะครับ โดยที่เรามองว่าน่าจะเป็นนะครับการแกว่งในกรอบของตัว outside bar ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นี้ นะครับมองแนวรับไว้ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งศูนย์แปดสาม นะครับ แนวต้าน หนึ่งศูนย์เก้าหก หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ สำหรับภาพ most active value นะครับ ห้าอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไล่กันไปนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว เค ที ซี นะครับ ถ้าหากเราไปดูในภาพรายวันเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว เค ที ซี เนี่ยขึ้นไป test เส้นค่าเฉลี่ย ห้า วันนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมา ปัจจุบันยังไม่เห็นฐานแนวรับนะครับ แต่ว่าหากเราไปดูในราย สามสิบ นาทีนะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็ ยังพยายามนะครับหาฐานอยู่นะครับเรามองแนวรับที่อาจจะเห็นรอบของการ rebound เนี่ยอยู่ช่วงประมาณสัก ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ได้นะครับตรงนั้นอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นส่วนแนวต้านของตัว เค ที ซี เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ถึง ยี่สิบห้า จุดห้าศูนย์ นะครับตัวถัดมานะครับจะเป็นตัว Advance ภาพราคาของตัว Advance เนี่ยเมื่อช่วงเช้านะครับก็มีการเปิดเปิดเปิดกระโดดขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนแรงขายกด นะครับในในภาพรายวันเนี่ยตัว Advance ยังเป็นภาวะของการแกว่งหาฐานลักษณะ sideway down ลงมา เราเห็นได้ว่าตัวราคาเนี่ย ยังไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะครับแล้วก็โดนกดจากเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันถึงเจ็ดสิบห้าวันตรงนี้นะครับสำหรับ Advance เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นภาวะของการแกว่งออกข้างๆไปก่อนนะครับเเราดูนะครับแนวรับที่สองหกเก้าอาจจะเป็นจังหวะซื้อกลับนะครับแนวต้านอยู่ที่สองแปดหนึ่งถึงสองแปดห้านะครับ กรณีผิดทางเราให้เราให้จุด cut loss นะครับถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณสองหกหกนะครับ ตัวถัดมานะครับเป็นตัว True นะครับภาพราคาของตัว True ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นภาวะของการ rebound ในช่วงเช้าก่อนที่โดนแรงขายกดลงมาหลังที่ไป test เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวัน ตัว True นะครับอาจจะเป็นการเน้นตั้งรับนะครับเพื่อคาดหวังการ rebound นะครับเรามองว่าแนวรับ สิบบาทหกสิบ สิบบาทเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นแนวรับที่สามารถเก็งกำไรได้เหมือนกันนะครับส่วนแนวต้านนะครับเรามองไว้ที่โซน สิบเอ็ดจุดสี่ ถึงประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กรณีผิดทางนะครับลงมาแตะบริเวณ สิบบาทสามสิบ เนี่ยมองไปจุด stop loss ไปก่อนนะครับ ตัวถัดไปตัวถัดไปนะครับตัว Delta นะครับภาพของตัว Delta เนี่ยเป็นภาพของการแกว่งออกข้างอยู่เช่นเดิมนะครับแนวรับจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันก็คือว่าตัว Delta เนี่ยเริ่มมี high นะครับหรือว่าจุดจุดสูงสุดเนี่ยโดนกดลงมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยมองว่าถ้าหลุดต่ำกว่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ยใครที่มีสถานะเนี่ยอาจจะต้อง stop loss ไปก่อนสำหรับตัว Delta นะครับ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว K-Bank ภาพราคาของตัว K-Bank เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นลักษณะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับลงมา test ค่าเฉลี่ยสองร้อยวันที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเรามองว่าถ้าที่สามารถยืนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทบวกลบได้เนี่ยก็ยังคงเล่นทางขึ้นได้นะครับสำหรับ K-Bank นะครับนักเก็งกำไรนะครับแนวรับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับแนวต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถ้าผิดทาง cut loss ถ้าแตะ ต่ำกว่าบริเวณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคนะครับที่เลือกมาในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงบ่ายเนี่ยพยายามคัดตัวที่เป็นกลุ่ม global play นะครับซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเช้าหลายๆตัวก็มีการยืนยืนแนวรับอยู่พอสมควรอย่างเช่นตัว จี ซี นะครับก็มีการยกฐานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับลงมา test แถวบริเวณ สิบแปด บวกลบนะครับก็มีการยก low ขึ้นต่อเนื่องเช่นเดียวกับตัวของ เอส ซี จี พี นะครับที่เป็น pattern จะค่อนข้างคล้ายๆกันก็คือมองว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วสำหรับตัว ท็อปหรือว่าตัวไทยออยล์เนี่ยที่เราเลือกมาในวันนี้เนี่ยในการฟอร์มตัวในปัจจุบันเนี่ยเป็นการฟอร์มตัวลักษณะของ bullish flag นะครับซึ่งสัญญาณเชิงบวกเกิดขึ้นคือราคาเนี่ย มีการเริ่มมีการยกฐานแถวแนวรับ ยี่สิบหก บาทบวกลบ พร้อมทั้งในการพักตัวเนี่ย volume เริ่มเบาบางลงนั่นหมายความว่าแรงขายค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีรอบสนับสนุนการเร่งตัวขึ้นจากตัว อาร์ เอส ไอ ที่เร่งระดับสู่ ห้าสิบ ซึ่งเรามองว่าถ้าตัวไทยออยล์เนี่ยสามารถเบรกนะครับแนวต้านระยะสั้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไปได้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเลือกทางขึ้นแล้วนะครับแต่ในระยะสั้นด้วยภาวะตลาดยังเป็นภาวะ sideway แบบนี้นะครับอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับซึ่งการย่อตัวเนี่ยเรามองว่าถ้าย่อมาแถวสัก ยี่สิบหกจุดห้า เนี่ยเป็นจังหวะซื้อกลับนะครับถึง ยี่สิบเจ็ด บาทตรงนี้นะครับ แนวต้านเรามองไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบจุดห้าศูนย์ ส่วนกรณีผิดทางเราให้อยู่คัทลอสนะครับไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็สำหรับภาพรวมรู้ทันหุ้นภาคบ่ายนะครับมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ